เอาละได้เวลาส่งของอืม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 กระดิ่งไปดิ่ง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 โอ้ยเส้นทางที่จะไปก็คือน่าจะเป็นหมู่บ้านกกอกใช่ปะวะนี่ครับการขนส่ง Delivery แบบรวดเร็วนี่ สวัสดีครับนี่คือบริการ Grab Thailand นะครับผมนะนี่คือการขนส่งแบบ Grab Thailand นะครับผม Grab Food Grab Food เวอร์ชันไทยนะครับผมไทยบ้านเลยนี่นี่นี่ส่งแบบนี้เลย ดิ่ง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 อืมเบรกแรงไปหน่อย Delivery Delivery here อืมโทษในบุษนอะไรวะแค่นี้เหรอโอ้น่าเบื่อไหนๆก็ได้รถฟรีมาแล้วมาช่วยคนหน่อยแล้วกันนะอืมเฮ้ยเดี๋ยวตัวประกันมาได้ไงเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ย what อะไรเนี่ย ส่ง เอ้าอยู่นี่เองเดี๋ยวนะแล้วมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลา Delivery คนด้วยละมันเลยมานี่เลยมาขอ Delivery คนด้วยมาเลยรับคนรับคนรับคนรับสาวๆมาเลยสาวๆมา มาเลยมาเลยมานั่งรถพี่เลยจ้ะน้องๆรถของพี่เป็นรถแลมโบเลยเนี่ยดูซีดูซีเปิดไม่เปิดประตูก็เท่ได้บอกเลยนะไม่มีหน้าต่างก็เท่ด้วยนะครับระบบแอร์รถคันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์กี่ความเป็นของเซิร์ฟมันก็จะประมาณนั้นแหละช้าเหลือเกินกว่าจะขึ้นชาตินึงแหละมาเลยสาวๆเดี๋ยว Grab Thailand จะส่งน้องไปถึงที่บ้านเลยนะจ๊ะไป เออเฮ้ยยังไม่เยอะแล้วแถวนี้เนี่ยดูเหมือนเขามีความสุขกันเนี่ยกินลมชมอากาศดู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 มันดูมัน มามามามึงขึ้นดีๆเหอะมา เดี๋ยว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 มันจะเหนื่อยเปล่าๆหัวแตกแอตซีไม่จ่ายนะเว้ยเอาละครับผมการขนส่งแบบรวดเร็วทันใจครับนี่เลยวี อืมรวดเร็วรวดเร็ว นี่ครับการใช้บริการแก๊ปในประเทศไทยก็จะประมาณนี้แหละกูลืมไปดีกว่าต้องไปส่งอีกจุดนั้นไปผิดทางโอเคถึงละ อืม ส่งฟรีครับส่งฟรีไม่เสียตังค์นะครับนี่แหละ ใจความใจบุญของ Grab ไทยนะครับฟรีพ่อแม่งขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบ๊ายบายสาวๆ